สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่แปลกใจนะคะโป๊เคยพูดไว้ในวิดีโอหนึ่งนะคะโป๊มี เจ้า iPad เนี่ย เอ๊ะ ไม่ใช่ iPad อ๋อ iPad ถูกแล้ว โป๊งงกับ iPad iPod นะคะ เจ้า iPad เนี่ยนะ มาทำไมบ่อยๆนะคะ เมื่อก่อนนี้โป๊ใช้ ไมโครโฟนน้อยกับโทรศัพท์มือถืออัดเสียงไง ตอนนี้เนี่ยโป๊ใช้เจ้า iPad สะดวกในการ ส่งไฟล์นะคะ เข้าไปที่ คอมพิวเตอร์ตัวใหญ่โป๊ไงโป๊ใช้ Apple หมดเลย ก็เลยง่าย เพราะว่ามันส่ง AirDrop กันได้นะคะ คนที่ใช้ Apple ก็น่าจะรู้แหละ โป๊ใช้โทรศัพท์ Android โทรศัพท์ Android เนี่ย เป็นคนละระบบโป๊ต้องใช้ USB เสียบ ดึงเข้าดึงออก โป๊เองอะรำคาญตัวเองนะ ตรงนี้เป็นเทคนิคนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะสงสัยก็เลยมาบอกให้ฟังนะคะ เนื้อเรื่องวันนี้เนี่ยเป็นเนื้อหามาจากในเว็บโป๊ไปอ่าน2เรื่องอยู่ที่ไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐ <laughs> ไม่ใช่ไทยรัฐภาษาอังกฤษไทยรัฐนะคะออนไลน์ไทยรัฐออนไลน์นะคะโป๊ก็พูดหลุดๆเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อีกอันนึงเป็น ข้อความในมติชนนะคะ เขาเขียนเกี่ยวกับงานวิจัย แต่ไม่ใช่งานวิจัยทั้งหมดนะ ถ้าเป็นงานวิจัยทั้งหมดน่าจะมาเป็นเล่มๆใหญ่ๆโตๆเลยแหละ เป็นงานวิจัยของนักวิชาการนะคะ คุณวุฒิของท่านก็คือปริญญาเอกนะคะ เรียกว่าด็อกเตอร์นะคะด็อกเตอร์เนี่ยมีอยู่ 3 หรือ 4 ท่านนะโปจำไม่ได้โปจะเอาลิงก์ของเว็บนะคะ มาใส่ไว้ที่ช่องข้อความข้างล่างในกล่องข้อความข้างล่าง คุณไปอ่านเลยนะคะ โปจะอยากให้คุณเนี่ยที่มาฟังโอ๊ตอะไปอ่าน ถ้าคุณไม่ได้รู้มาก่อนไง เป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยสำหรับผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงไทย เราไม่พูดถึงชาติอื่น เราพูดถึงผู้หญิงไทย ที่มองหาสามีฝรั่งนะคะ สามีต่างชาติ สามีที่ไม่ใช่คนไทยอ่ะ เป็นข้อมูลที่ทำให้คุณน่ะ ได้ ชงน ฉุกคิดนึกถึงว่า ฉันจะทำยังไงในเส้นทางของฉันไม่ได้บอกให้เลิกไง เอามาเป็นข้อมูลที่ตัวเองจะได้รู้ว่าตัวเองจะไปในเส้นทางแนวทางไหนไง จะได้ไม่ไปประสบกับภาวะและสถานการณ์ที่ไม่ดีเหมือนกับตัวอย่างที่เขาเขียนบอกไว้ให้นะคะ เอาอันแรกก่อนน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นนะโป๊คิดว่าโป๊จำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ไปดูในเว็บนะ <laughs> ว่าจังหวัดอะไรกันแน่ มีคลินิกนะคะ เปิดขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความรู้ กับ ผู้หญิงไทยและครอบครัวของผู้หญิงไทยก็คือพ่อแม่นั่นเองนะคะ ว่าการที่ลูกเนี่ยไปมีผัวฝรั่งเนี่ยไม่ใช่ว่า จะดีทุกคนไม่ใช่ว่าเห็นคนอื่นเฮ้ยบ้านนั้นเว้ยเขามีลูกสาวเขามีผัวฝรั่งโอ้โหมันมีเงินทำบ้านใหม่ซื้อรถโอ้โหใช้ข้าวของดีเฮ้ยบ้านฉัน ให้ลูกสาวฉันไปหามั่งดีกว่าอย่างนี้คลินิกเนี้ย ให้ข้อมูลแล้วก็แนะนำว่า ถ้า ส่งลูกสาวไปหา ฝรั่งเนี่ยให้เป็นผัวเนี่ย มันมีทั้งดีและไม่ดียังไงไงเขาให้ข้อมูลไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียวให้พ่อแม่ด้วยอ่ะโปชอบมากๆเลยแต่โปไม่รู้นะว่า เขายังมีอยู่ไหมนั่นเองนะเพราะในข่าวนี่น่าจะเป็นเนื้อหาที่ไม่ใช่ปัจจุบันน่ะไปดูเอานะคะอีกอันนึงก็คือเขากล่าวถึงว่าผู้หญิง หลายๆอาชีพเลยนะอย่างเช่นพยาบาลคุณครูแล้วก็อาชีพอื่นอยากที่จะมี สามีต่างชาตินี่แหละก็ผันตัวเองไปทำอาชีพอื่นที่จะมีโอกาสได้เจอเช่น เปลี่ยนจากอาชีพที่ทำอยู่ ไปทำงานที่บาร์พัทยาเพื่อจะได้เจอฝรั่งไงแล้วก็ได้เป็นผัวไง <laughs> นะ หลายๆคน ไม่ได้เจอคนดี โบ๊ทไม่พูดถึงคนที่เจอคนดีดีกว่า คนที่เจอคนดีก็ดีไปไงเพราะคนที่เจอคนดีเนี่ยก็คือผู้ชายดูแลอย่างดีพาไปอยู่ที่ต่างประเทศให้เงินรายเดือนให้เงินส่งเสียที่บ้านด้วยดูแลอย่างดีมีความสุขก็ทำให้คนอื่นมองเห็นคนนี้ว่าเอ้ยเขามีชีวิตดีมีผัวฝรั่งดีไงฉันก็เลยอยากมีบ้างไงทำยังไงอ่ะก็ผันตัวไปทำงานที่บาร์พัทยาแล้วก็ได้ผัวฝรั่งอย่างตั้งใจดังหมายไง พอได้แล้วเนี่ยเป็นยังไงอ่ะไม่เหมือนไงไม่เหมือนคนนั้น บางคนได้มหาเศรษฐีเลยนะในเนื้อข่าวเขาเขียนไว้ปรากฏว่ามหาเศรษฐีเนี่ยไม่ได้ดูแลอย่างดีเลยอ่ะทำร้ายร่างกายต่างหากอย่างเงี้ย ไม่ให้ออกไปทำงานมหาเศรษฐีก็ไม่ได้ให้เงินด้วยอย่างเงี้ย บางคน เลือกผู้ชายที่อายุเกษียณก็ไม่เป็นไรอันนั้นแล้วแต่ความชอบนะใครที่เจอดีก็ดีไปอย่างที่โป๊ตบอกไปแล้วใครเจอดีก็ดีไปแต่ให้คุณมามองถึงคนที่เขาเจอไม่ดีคุณจะได้เอาไปนึกไปคิดว่าตัวเองอาจจะไปทิศทางไหนไง บางคนก็เจอผู้ชายที่อายุเกษียณแล้ว อยู่ด้วยกันใหม่ๆอ่ะก็ดีดีทุกสิ่งอย่างแต่บั้นปลายแล้วคือตัวเองต้องดูแลไงมีภาระที่ผูกพันมาเพราะผู้ชายเกิดเป็นโรคประจำตัวอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลกันไปอ่ะ ทิ้งกันละแย่เลยบางคนก็อาจจะหักดิบไม่เป็นไร <laughs> ชีวิตฉันฉันขอทิ้งไปหาใหม่อันนั้นก็ไม่รู้นะหลายๆคนก็ต้องทนอย่างในช่องโบก็มีคอมเมนต์มาคอมเมนต์ไว้เหมือนกันว่า มีความทุกข์ไม่มีความสุขเพราะต้องดูแล สามีแก่ มีข้อความที่โบชอบเขาเขียนเอาไว้แต่โบจำไม่ได้ทั้งหมดข้อความคร่าวๆนะ หลายๆคนบอกว่าไปตายเอาดาบหน้า เดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่ต้องรอดาบหน้าแล้วดาบนี้แหละเพราะว่าไปแล้วอ่ะถ้าไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้าไว้ก่อนเนี่ยตายดาบนี้แน่นอนไม่ต้องรอดาบหน้าเพราะอยู่ไม่ได้ไงในบทความบอกว่า คนหลายๆคนพูดถึงการขุดทองไปขุดทองในต่างประเทศข้อความบอกว่าขุดทองอะนะต้องมีอุปกรณ์นี่โอ้โหชอบมากๆเลยอุปกรณ์ในการขุดทองคืออะไรต้องมีความรู้ไงต้องมีทักษะต้องมีไหวพริบและต้องมีปัญญาไม่ใช่อยู่ๆคุณจะไปแบบไม่มีอะไรเลยแล้วไปขุดใช้มือเปล่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนี่คือสิ่งที่เขาเขียนเอาไว้นะคะแล้วเวลาไปอ่ะคนนะคะที่คิดว่ามีสามีฝรั่งแล้วอาจจะได้เหมือนป้าโอ๊ตอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ต้องทำงานนะไม่ใช่ทุกคนไงที่จะเจอป้าโอ๊ตเองอะนะสิ่งที่ทำให้ป้าโอ๊ตอะไม่มีอิสระคือเรื่องการเงินนี่แหละเพราะโอ๊ตไม่ได้ทำงานโอ๊ตไม่ได้มีรายได้เวลาโอ๊ตใช้สอยอะไรอะโอ๊ตใช้สอยจับจ่ายได้ไม่เต็มที่อยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อไม่ได้ไม่มีเงินไม่มีเงินเป็นของตัวเองยังไงนะโอ๊ตก็ยังสนับสนุนให้ผู้หญิงทำงานมีรายได้เป็นของตัวเองถ้าคุณทำได้อะดีกว่านะคุณจะได้จับจ่ายใช้สอยได้เต็มที่อย่างโอ๊ตดูรายการของช่องอื่นๆอ่ะไม่ใช่เฉพาะที่เป็นเมียฝรั่งเขามีรายได้เป็นของตัวเองอ่ะเขาจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อข้าวของซื้อแบรนด์เนมซื้ออะไรไม่รู้ที่เขาอยากได้แต่โอ๊ตอ่ะไม่ได้สนใจพวกนั้นหรอกโอ๊ตก็คิดไงว่าถ้าโอ๊ตมีกำลังเงินด้วยตัวเองเงี้ยโอ๊ตก็คงดีกว่าไม่ต้องมารอขอว่ามิสเตอร์อยากได้นั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยโอ๊ตก็ไม่ได้มีความอยากอะไรเท่าไหร่หรอกตอนนี้สิ่งที่โอ๊ตอยากได้คือโอ๊ตอยากมีบ้านที่ไทยสักหลังนึงแต่ถ้าซื้อตอนนี้ บ้านก็น่าจะโทรมอยู่จะซื้อแล้วปล่อยให้เช่าก็ไม่มีคนดูแลอย่างเงี้ยก็ยังอ่ะก็ในอนาคตก็อยากที่จะมีเงินเพื่อจะไปซื้อบ้านอยากกลับไปอยู่ที่ไทยอย่างเงี้ยนะเขาอ่ะคงซื้อให้แหละแต่ว่าเวลาผ่านไปไงราคามันก็สูงขึ้นสูงขึ้นซึ่งเขาก็จะมีเงินมากตามระยะเวลาที่สูงขึ้นไหมก็ไม่รู้แล้วถึงเวลาที่แก่ตัวลงก็ทำงานไม่ได้แล้วเงินเก็บเขาอ่ะมีแค่ไหนก็ไม่รู้ไงเพราะว่ามิสเตอร์ก็ไม่ใช่มหาเศรษฐีไงเนี่ยนะคะก็คือเวลามีสามีฝรั่งแล้วเนี่ยให้พึ่งพาตัวเองดีที่สุดเห็นด้วย 100% เลยกับคำพูดนี้นะคะกับหลายๆคนที่เขาพูดไว้นะคะก็นี่แหละข้อความและข้อมูลว่าอยากจะเอามาให้ทุกคนได้คิดนี่แหละค่ะก็เป็นข้อมูลที่โอได้ไปอ่านมานะคะใครที่ไม่ได้เคยไปอ่านไม่ได้เคยไปสนใจไปหาเนี่ยแล้วคุณได้เข้ามาฟังช่องโบ๊ทเนี่ยนะเข้ามาฟังโบ๊ทพูดเนี่ยนะก็เป็น สิ่งดีๆของคุณและที่เข้ามาในชีวิตคุณในเวลาสั้นๆไม่กี่นาทีเนี่ยแหละทำให้คุณได้เปิดโลกทัศน์ คุณจะได้รู้ว่า ไอการที่ฉันก็อยากจะมีสามีฝรั่งเนี่ยมันมีอะไรที่จะต้องคิดอีกบ้างนอกจากแค่ทำยังไงให้เขารักฉันทำยังไงให้เขามาขอฉันแต่งงานเร็วๆนะคะขอทุกคนโชคดีนะคะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ลิงก์อยู่ในกล่องข้อความนะคะไปอ่านเพิ่มเติมได้จ้า บาย